สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขุดมันไปเผาวันนี้คือมันห้านาทีคุณผู้ชมนี่ผมหาไว้
เจอไหมล่ะ
มันขึ้นมาหน้าดินเต็มเลย
มันมีหัวไหม
มีครับนี่ อันนี้เราขุดออกมาสองหัว
ไหน โอ้
หัวเบ้อเร่อเลย
หัวใหญ่นะเนี่ย
หัวใหญ่มากดู
หัวเท่าหน้าเลย
<laughs>
อันนี้อีห่วงเหรอ
ขุดกันอันนี้สองหัว
ไหน
แต่ก็นับรวมเป็นหัวเดียวกันเพราะมันต่อกัน
อืม
นี่
โอ้เอาไปเชื่อม
เอาไปเชื่อมด้วย
แจ๋วเลยอ่ะ มาคุณมา
อุ้ยพูดถึงมันเชื่อมมันหวานเดี๋ยวตัดหัวควน
สับเลยนั่นแหละ มา
โอ้โห
ตุ่นดีนะตุ่นยังเหลือไว้ให้กินอ่ะ
เหรอ
ตุ่นผุยตุ่นเต็มเลยเนี่ย
อุ้ยเราจะมีตุ่นด้วยตรงนี้
นี่ มัน
มันกินดิบได้ไหมมันอันเนี้ย
จะไปกินดิบทำไมเราเอาไปเอาไปเผาเอาไปเชื่อมเอาไปเชื่อมนี่มันจะเหนียวหนึบมาก
กินไม่ได้ <laughs> เหรอ
ใช่นี่แหละมันเชื่อมอ่ะที่เขาไปเผาไปเชื่อมอ่ะ
ดูสีอะ
เดี๋ยวเราเอาไปเผาด้วย
โอเค
โอ้ได้นี่แล้วนี่แล้วอ่ะวางนี่ก่อน นี่นี่ก็ใช่นี่นี่นี่
ข้างบนนะ
นี่ นี่คุณผู้ชม นี่สับนี่เลยนี่ แต่หัวเล็กเนาะ
หัวเล็กหัวเล็กก็เอา เสียมก็คมคม
เออ มีแรงหน่อยต้องมีแรง อย่าโทษเสียมมันต้องโทษคนสับ เออ เออ นะนี่ก็แค่นี้ก็พอเชื่อมแล้วเนี่ยเนี่ย
อุ้ยหลายหัวเลยอ่ะ
นี่นี่นี่คุณผู้ชมนี่ปะ นี่ข้างล่างนี่นี่นี่
อุ้ยเสีย
ข้างล่างนี่ นี่นี่ อันนี้ตุ่นตุ่นน่าจะขึ้นมากิน
เป็นรอยฟันอยู่นะ
นี่ไหมตุ่น
อยู่ข้างร่องน้ำเลย
เออเพราะ ขุยตุ่นเต็มเลยแถวนี้เพราะตุ่นมันรู้ไงว่าตรงนี้มีมัน
มันหากินอะนะ
มันก็ออกมาขุดมาตรงนี้เยอะเลย
โอ้ยโพรงตุ่นอยู่นี่ โอ้ย ทะลุโพรงอะไรเนี่ย
รูตุ่น
ใช่โพรงตุ่นไหม ใช่ด้วยไปข้างล่างเลย มันยาวลงไป
ได้ป่ะ
ได้
หัวยาว
ตรงนี้มีตรงนี้มีหัวนึง
ง้างมาเลยมา เออ โอ้โห
อุ้ยหัวใหญ่
หัวใหญ่นี่ นี่นี่นี่ โอ้โห
อันนี้เอาไหม ตุ่นกินไปแล้วนี่ โอ้โหมันมีมันเป็นโพรงตุ่น
หมดยัง อืมดีแล้วมันยังไม่กินอ่ะ
เนาะ เนี่ยเป็นโพรงเข้าไป
นี่ไล่ดู มีป่ะนี่ ดูรากมันนะรากมันลงไปเราจะขุดดู
มาฝั่งนี้
ง้างดู ง้างดูกิ่ง นี่ ว่ามันมีเปล่า นี่ไหมนี่ อ๋อนี่สับต้นนี้มาแล้ว มันจะมีรากมันอยู่ แล้วข้างล่างมันจะมีหัว ต้องง้างดูนะครับทุกคน เพราะว่า มันจะมีรากของมันอยู่ แต่มันก็ไม่ทันตุ่นทันหนู หนูมากินหมด นี่นนท์นี่ เนี่ยตรงเนี้ยน่าจะมี
เสียงอะไรจิ๊ดจิ๊ด
ตรงนี้น่าจะมีป่ะ เนี่ยมันดึงไม่ขึ้นดู เออ
ใช่แล้วมั้ง
เออนี่น่าจะมี
ใช่แล้วเนี่ย
มีหัวหรือเปล่าไม่รู้นะ ลองดูก่อน ไม่น่าจะมีหัว
มันรีบๆอ่ะ
เออนี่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 
มีไหม
แต่นี่เสร็จตุ่นเสร็จหนูไปแล้ว <laughs> นี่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 เจอแล้วนี่
อืม
นี่ไงมันจะมีรากมาแบบนี้แล้วตับตับหลักปุ๊บ
เอาไปจากอันนี้โคนต้น งัดขึ้นมา
ดีที่หนูมันเหลือให้เรา
<laughs> ยังดีเอาไปเชื่อม
นี
อุ้ย
่
ไหน อุ้ยหัวนี้สวยจัง
หมดยัง
เนี่ยแถบนี้มีไหม
น่าจะหมดแล้ว มันโตไม่ทันหนูไง
กินหมดเลย
ไม่ทันตุ่นตุ่นด้วยหนูด้วย
ได้หนึ่งหัว
หมดหรือเปล่า น้ำนี่เป็นไงวะ โอ้ยโอ้ยเจอ
อุ้ยเจอแล้ว
นี่
หัวเล็กหรือหัวใหญ่
อืม
อุ้ยหัวใหญ่หัวใหญ่
โอ้ยยาวอยู่
ขึ้นไปข้างบนนู่นเลย
โอ้
อู้หัวยาว
อึ๊บ อุ้ยยาวยาว
งัดขึ้นมาเลย
มันจะหัก ยาวไปนู่น ตามไปก่อน เฮ้ยมันลอดสายตาหนูกระตุนได้ไงแน่หัวเนี้ย
มันอยู่ข้างบนนี่ไง
นี่ โอ้โห
นู่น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 
โอ้ยาวยาว นี่
ไล่ตั้งแต่ตรงนี้ไปเลย ขึ้นไปข้างบนนู่น
หัวที่ยาวที่สุดเท่าที่เจอมา
ตั้งแต่นี่เลยเนี่ย
โอ้
โอ
โห
้ เฮ้ยหัวนี่สวยมาก ไหนดูสิ
โอ้ย
เอาหักไปแล้ว
โอ้ย
ดึงแรง หนึ่งหัว โอ้
หัวใหญ่มาก
หัวเท่าแขนผมเลยนะหัวเนี้ย
อืม
มีอีกไหมมีเกมต่อไปอ่ะตรงนั้นอ่ะ
หมดแล้วมันมาจากนี่ นี่มันล่างนี้ไงนี่นี่
อ๋อ
นี่มันล่างนี้
นี่คือ แป้งชั้นดี
หมดแล้ว
หมดแล้วแค่นี้ก็แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละ
มา จะได้ไหมน้ำหักเลยอ่ะ
ต่อกันกลับเหมือนเดิม <laughs> ขึ้นมาข้างบนได้สองหัว นี่
เออ
ยาวๆเลย
ร้อนเลยผมอ่ะ
<laughs> ขนาดหายใจให้หมาน
โอ้ย มันจะมีอีกไปนู่น
มีอีกแหละผมว่าถ้ามีต้นก็น่าจะมีอีกนู่นๆฝั่งนู้น
ยาวไปนู่น
นี่คือผลงานวันนี้
โอ้โห
ได้ประมาณเกือบสิบหัว
ได้เยอะพอแล้ว
หัวใหญ่สองสามหัวนี่
วันนี้เราได้กินมันเชื่อมแล้วนี่ผมชอบมากเลยนะมันเชื่อมเนี่ย
อร่อยมาก
เออหน้าแรงแล้วก็มันจะหนึบเหนียวมาก
โอ้อันนี้ไม่น่าหักเลยอะ
ถ้าหัวแก่ๆนะ มันจะเหนียวหนึบ
ยิ่งมัน
เออ
ยิ่งแก่ยิ่งมัน
วันนี้ก็มาขุดมันกันครับผมได้มันเยอะเลยเดี๋ยวเราจะไปทำเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะครับเดี๋ยววันนี้กลับบ้านก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ